สวัสดีจ้า
ว่าจะไปถือยังไงมันฮ้อน
มาเลยจ้ากินต้มเป็ดค่ะพี่น้อง
มือฮ้อน
ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนมันนี่สิพามากินต้มเป็ดค่ะพี่น้อง
เอาแก้วออกไหมแก้วหน่อย
ต้มเป็ดบ้านสวนค่ะ พี่น้องค่ะพี่น้องกองไปมาเล่นน้ำเทศกาลมหาสงกรานต์ค่ะพี่น้องซุ่มแซวกันม่วนม่วน
บอกแล้วเราสวดบอสอนไม่เล่าเนาะ
ไม่ได้ไปเอาใบม้อนมาใส่เนาะ
ซุ่มซื่นโฮแซวเลยค่ะพี่น้องม่วนค่ะ
I love you.
สดแล้วยายเอานี่
I love you.
เออ
I love you แต่ you บ่เคยเลยไหวยักเทียดิ
แล้ว you บ่ love
แซว
ไป
ม่วนซื่นค่ะพี่น้อง
ไม่สิตัก
พอดีเลย
ต้มเป็ดเสนอต้มเป็ดกับลาบเป็ดด้วยค่ะ
เราจะเสียตะวันเนี่ย
ต้มเป็ดแซ่บๆค่ะ
โอ้
รสเด็ดเด็ด
มีตัวเดียวนี่
มือผมมามือแรกเลย
หัวใจ
เห็นเป็นแต่ละมีจักเดียวเลย
ด่าคน
ต้มเป็ด
พอตื่นมาตั้งแต่6 โมงคนตื่นตี 3มาถึง
เป็ดตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้อง เป็ดนี่คันต้มนี่ฮ้อนๆไปเลยก็ยังมันก็ยังแบบมันๆนะคะ มันสิเป็นเหมือนบ่เดือดบ่เดือดแต่ว่าเวลานั้นฮ้อนคักจ้ะพี่น้อง
มันยังหอนอยู่
ต้มเป็ดฮ้อนร้อนร้อนค่ะ
ว่ามันดิหอนมันดิ
เงยน้ำเสือไปสีน้ำทางแต่ว่าไม่ทางกลับบ้าน
อันนี้ลาบเป็ดจ้ะพี่น้องมามามากินลาบเป็ดนำกัน
แม่เอาเยี่ยมมาใส่แล้วเนี่ย
ที่เป็นลูกสาวนั่นเนี่ยอันนี้ความว่ามีแฟบไอ้ลูกแรกมันมีแฟบ
ซิมมึงรู้จักพี่น้องลาบเป็ด
เป็นคนล่างของคุ้งมาท่าน
มาซิมมันกันจ้ะ
เอาได้เปียกเอาท่านได้ล่างของคุ้ง
เส้นน่ะว่าสามขีดเป็นเงินไป
แซ่บบ่ค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะซิมนำกันซิมลาบเป็ดนำกัน
ไม่ต้องง่วงดอก
เก็บเงินไปทางเลยกินเดียวพ่อ
เป็นแซ่บบ่
เนื้อว่าไปคิดหรอก
ซิมจ้า
300ดอก
ตายช้อนละ80
โอ้
ไม่หลายดอกพี่ตะบอก
บอกจะเป็นลูกแต่ว่า
เดี๋ยวมันลงสวนเขาเลยเนี่ย
ลาบลาบลาบเป็ดค่ะลาบเป็ดแซ่บ
พี่น้องปองไปกินลาบเป็ดด้วยกัน
ใกล้กัน
ตายแล้วพี่เอ้ย
บอสิฟังเพลง
ว่ามันจะได้ให้มันละบัดครับ
กินกินกินเอา
ยังบ่ครบเลยค่ะยังบ่ครบ
ไม่เลยเด้อไปเอกว่าเรารู้ลงไงได้เลยเนี่ย
เออไปไปนี่ละกินกินรถ
ผู้ใดอยากลองเพลงก่อน
เบิ่งแล้วหน่อไม้
ลองมาม้วนเด็ดคือปรับเด้อ
เออ
พี่แต่บอกว่ากินลงง่ายมันต้องเพลงมารับ
เดี๋ยวเราเก็บเอาก้อนเขา
ผมเลย
เพราะว่าให้มีไม้มีเสียลองเพลงคนเดี๋ยวบังสัตว์แต่ละคนมันคือบ่ลำน้อยจังเลย
ต้องการจะไม่ประหยัดไหมเดียวเอาลงไปมือลอยลงแนวแต่
เอาหลวงพ่อไปลองกันหลวงพ่อ
โอ้แต่ขอน้องผมนมวนกบดี
เย้
สามเอียก่อนสามครอบครัวเอียก่อน
เอาไปก่อน
เฮ้ย
เจียวเชียที่แรกสร้างเสีย
ได้
สร้างเสียทีมไหมในเครื่องเท่าไหร่
กุ้งมวนค่ะพี่น้อง
เอียก่อน
จะกินบ่อิ่มนะ
บ้านเขาหม้อลง
จะอิ่มแล้วเด้อ
มาดิ อุบิเหตุ
ตายเห็นพริกไว้หั่นน่ะพริกนะ เด็กน้อยเราไปตำหมูเห็นบ่
บ้านนี้
เออมันจะกลับนะ
เขียนว่าบ้านเรามอลมวน
เอออดว่าเนี่ยโอ้บักพริกบ่แม่นอันนี้พริก
ประมาณบ้านสวน
ทอดใบมะกรูด
ลงแบบไปของพ่อนะ
เออ
ทอดใบมะกรูดกินกับ
เอออันนี้นี่นี่
พริกเก็บ
เออพอ
เอออันนี้มันบ่แม่นมันบ่พัน
เอาพริกสดมากินกับหยัง
ผิวมันวะ
กินกับตาบลาบ
เอ้ยยกมึงดูกินมึงดูเอา
ผมปีไม่แต่ว่าได้ไปถึงไม่
พริกสดซ่ากับลาบ
เฮ้ยเกี่ยวเกี่ยวเฮา
เบิดบ่ได้
นี่ไงหรือว่าย่างเดี๋ยวรอ
เบลมันมาทำ
เดี๋ยว
ไอ้คิมกับเอมมี่มาดหุ่นแหมว่าเลขตัวเดียวกันเลย
โอ้ยใครอยู่มีสูง
พุ่นน่ะสองคนนี่แหม่ว่าเลข11
ศูนย์มาอยู่กันบาทอยู่
อ๋อหุ่นบ่
เออ
บ่ใครอยู่มี
ลง
น้อง
ลงย่างมาย่างมาน้ำกันว่ามันบ่รู้กันอะไรกันเหมือนกัน
ที่แล้ว
อุตส่าห์กินแม่นี่โอ้ตั้ง3 ปี 4 ปีเนาะก็สิได้กินนี่
โอ้ยคือกันเลยปันเลยชื่อเอมี่มัน
ยังไงรถเข้า
เดี๋ยว
มีไหมวะรถเข้ามีไหมวะ
เดี๋ยวชอบไปประสบกันไงเนี่ย
บ่มีเด้อ
ครับบ่กับพี่น้อง มวนซืนโฮเซล
ขึ้นท่านแล้วไหมไปเอก
ผู้ละคนหน่อยดีใจหลายบ่ก็เห็นคนหลาย
ใกล้ลงไป
คนอะไรมาเยอะจังเลยจะมาไหนไหนคนไหนไหนปู่จ๋าอยู่ไหนนะไหนไปหาปู่จ๋าดูสิ
เอาผักก็มีไปผักก็มีแบบ
เอ้าผักอยู่จานไหม
นี่ผักแม่ต้องกินดูตำคู่กับผักนะครับต้นน่ะ
ทอด พูดไหมทอดแบบพูดก็
แต่ว่ามีกับไปยังมาจะกิน
เออเรื่องมากท่านไหม
นี่ผักเนาะ
จ้า
ผักอันนี้คือผักซอย
แม่กินเป็นจะแสบบ่
เนี่ยได้เนี่ย
ซอยเอา
ผักกาดหินผักกาดหินผักกาดหิน
ถ้าว่ามีกับไปยังมาจะกินเออโอเคโอเคโอเค
มาเคขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ
เอากินบาดกินผู้ใดเว้าดูผู้นั้นเสียเงิน เสียเรา
ไอ้หนู
โอ้โหผู้ใดบอกรู้นั่นเสียเรา
อืม
โอเคมา
เว้าดูเสียเรา
แตกนี่เลย
เสียมันตัดหมดแล้ว
เงินมาแล้วดิ
มันสั่งไว้ลังนึงก่อนกินก็บดยวงจะไปกินดีมือทำ
แล้วแต่แล้วแต่
อร่อยไหม
ฮะ
สั่งไว้แล้ว
อร่อยไหม
ไอ้ว่างันเด้อ
อืม
อันนั้นกินมา10 ขวดครับ
หาขวดเด้อ
เอาขวดแล้วเหลืออีกเสียขวดอาจารย์อาจารย์ไม่กินต่อยเลยครับ
จักรแลนยุด
เมื่อจะได้
ลงมาลงมามันจับซ่อนต้มเป็ดแล้วหันกำลังสิสดจับแล้วดิซ่อนต้มเป็ด
บ่ได้น้ำสิบัดนี้
หนึ่งร่อง
นี่จับออกก่อน
กิน
บ่
ทยอย
เอาไปก่อน
ให้บอก
ครอบครัวสุขสันต์พี่น้อง
โอ้
ครอบครัวสุขสันต์
ด้านข้าเขาว่างไหนเดียวอาจารย์ยังกินบ่ครบครับ
นี่ใส่ต้มเป็ด
ว่ามันในผักไปทำเมื่อยฉันแต่ว่าติดหนี้ไว้นะ
ใจบ้านตักไปย่างข้างบน
กินบ่ครบ
เสียบ่เท่า
ร่างกายติดหนี้ไว้
ตัว
อาจารย์มื้อมากินมากินต่อไหม
ได้บ่ได้บ่หัวซ่า
เปิดนะ
ไหนครับ
ก็ไปแค่แล้ว
เขา
เอาโอ้
ติบเข่าแม่มาดึงมาตั้งอะไร
หมดเลย
พอจะไปแบบแบบนั้นกรรมการ
ติบเข่าหลายอยู่หนึ่งหลายอยู่
ให้ผู้ต้องหา
นี่ละย้อนนี่ละผู้เฒ่าเมื่อผ้ามูลงไปทั้งไกลกันย้อน มาหำจิ้มก่อนเด้อ
ข้าวข้าวเขียวเนี่ย
จิ้มเลยแล้ว เปิดกล้องเขาปั๊บเดี๋ยวจิ้มคำแรกผู้รู้เรื่องว่าทำคำสองต้องเปิดกล้องเขาสิ แล้วไม่บาด
นี่ ต้องไปเตรียมไม้ไว้ด้วยมั้งเนี่ย
เอาหมูไก่มาให้พี่นุ่น
ต้องไปเตรียมไม้ไว้ด้วย
อันเตรียม
พระเอกมาลงไม่หมดพระเอกอ่ะ
ร่างกายเบียร์เขาติด
พระเอกมาลงมาลงไม่หมดเนี่ย
มือเขาต้องเข้าไปกินบ่ได้สี่ขวด
เอาเจติ๋มมากินเถอะ
อิ่มแล้วไหม
อิ่มแล้ว
กินกระปุ่น
คนลดหุ่น
กินกระปุ่นกินกระปุ่นอิ่มกระปุ่น ไปแห่ตัวเงินมาเราหิวเขาแห้ง
ไม่เคยเห็นผมร้องเพลงเลยเนาะ
วาดกระปุ่นถ้วยบักไงอิ่มเลย
รถ
อันนี้ของใครนี่อันนี้ของใคร
เอามาต่อยตักไว้
เอาไปเลย
อะไร
เอาตักไปเอาไปเอาไปเอาไป
เอาอีเมคืออ้วน
ได้แล้วมีกิน
โอ้ย
สั่นคอรอ
เขาใส่คนนี่ มาเบิ่งเจ้าของ
ไหน นี่เขาจะเว่าเขาว่า
ไม่เคยเห็นผมร้องเพลงเสร็จไอ้เดียว ร้องปุ๊บไป เอาไว้ปืนลงนั่นเดียวท่าน ในโทรศัพท์ผมไม่มีนะเดี๋ยวผมจะแก้ ต้องให้พ่อแม่เห็นเด้อ พ่อแม่ดาว
แซ่บๆจ้า
โอ๊ยปวด
เอาแซ่บๆอยืนหมูเขาอยู่จี นั่งอยู่เทิงเขาอิ่มนะว้าย
แซ่บๆเด้อจ้าแซ่บๆจ้า
ยายได้ใช่ไหม
ได้กินมา
เดี๋ยว
อธิษฐานที่อยากพาไปยำกุ้งยำมันขึ้นนะ
เออ
ไปยำกุ้ง
ต้องเอาไว้กันที่ตลอดเด้อ
อันนี้หนึ่ง
อันนี้นึ่งไก่
หามา
ก็กินหลายอย่างจ้ะพี่น้องอุ้ยเป็นตาแซ่บตานัว พี่น้องปองไปมาหลายคนกินลงไปแซวสะ
มันมะขาม
เอา ผู้นี้ผสมมะขามดูดลงมา
มะขาม โอ้โหยูทูบเบอร์ไว้อีกแล้ว
เอายูทูบเบอร์ขอบุญไม่กินน้ำกินทำไมนะอยากเพราะว่าอยากกับปุ่น
ลุงเลี้ยว
ครับ
ไม่อยาก
เอาบ่อยากกินเลย
ไปไป
โทรไปว่าเบลอยาก
ว้าย
ของแท้ป่ะนี่
กองงูตัวแท้แล้ว4 5 6 5 10แล้ว
อันปฏิมแล้วเนาะ ของแท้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 
ลองร้องเพลงใบแค่ไต่ไว้พอเดียวเอง
บ่มีหยังดอก
เดี๋ยวพ่อไปแก้เช่าเพราะว่าราชการติดหนี้ลุงหมดอยู่ ติดหนี้ตัว
โอ้ยของหลายของไปแม่เอามาสามติปุ่น อยู่นี่มันเอาไปอีกอยู่หลังบ้าน
นี่ เขาจะพอแล้วนี่นี่ที่ไปร้องเพลงอยู่เฮียไต่อยู่เตรียมไว้ไว้เลย
เอาลำโพง
เนี่ยก็พระเอกพระเอกพระเอก
ลำโพงหน่อยเด้อลอง
โอ้
ไปผ้าบุญก็ได้บัน
ระวังเด้อ
ผ้านี่แล้วแล้วไปผ้าบุญกันบัน
ไปทุกผ้าละ
ไปผ้าบุญกันบานนี่ไปบัน ครอบครัวโอละเว บายบาย อุ้ย เอาตึง ตึง ตึง กระดึงตึงเจาะ ตึง ตึง กระดึงตึงเจาะ เจาะ ตึง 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 ตึงเจาะ ตึง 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 ตึงเจาะ ตึง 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 ตึง
ไอ้แม่ไม่เห็นนะ เอาแต่ไทยก่อนจะดีกว่า ก็บ่ฝากให้บ่รู้
จริงๆ เราสิไปเบิ่งยายกินข้าวกัน ไปแล้วจ้ะพี่น้อง มีผู้เดียวกินข้าวบัดนี้ บ่มีไผมากินนำเรา เอาไปเอ็ม ขอพี่น้อง พี่น้องหลายคักหลาย ข่อยถ่ายบ่เบิดแหม เออ ข่อยถ่ายบ่เบิดแหมพี่น้อง มันหลายผ้า หลายผ้าเขา นี่คือผ้ายายผู้เดียว ยายเป็นไงกินข้าวผู้เดียว แล้วพี่น้องออกมา มันหลายจุดโพด ถ่ายบ่หวาดบ่ไหว เฮือนหลังนี้ยาว แซ่บบ่จ้า
แซ่บ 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 เจ็บแข้ว
แซ่บอยู่ติ
ตั้งเจ็บแข้ว
โอ้
บ่แม่นต้มผงไก่บ่ต้องกิน
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์หน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ คุณเซซีครับ เป็นไงคุณวันนี้ไปเล่นน้ำสนุกไหมครับ สนุกไหม ฮะ สนุกไหมเล่นน้ำครับ น้องเซซี สนุกไหมครับ เหรอ ไปกับใครมั่ง ฮะ ไปกับใครมั่ง
ไปหลายคน
มีใครมั่ง เอา พี่อะไรมั่ง เอา พูดดิ พี่อะไร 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 พี่โอ พี่อะไร
เบลกับแม่
พี่เบล พ่อเบลแต่
แล้วส่วนคนที่เล่นน้ำ
พี่โออะไร พี่โออะไร โอชิอะไร
จำไม่ได้
โอชิเหรอ ใช่ไหม สนุกไหม สนุกไหม ดูอะไรอะ ดูอะไร ดูอะไร
แล้วกอริลลาก็ไปเกาะกิน
อันนี้กับวงนี่ป๊าด ถ้าเขาสามรอบสี่รอบยังบ่แล้วไหม ถ่ายสามผ้า ออกจากผ้าผมมา มาผ้านี่ มาผ้านี่อีกยังเหลืออยู่ เขามาให้แต่ใส่คือมาหลายคน
มีลาบไหมเจ้า กระติกน้ำกระท่อมตัวนี้
มีลาบไหม ลาบมายัง
ลาบกระท่อมใคร
เอาน้ำกระท่อมใคร
โอ้ ของตัวทำเอาเก็บ เอาเก็บ
โอ้โห อันนี้คือ VIP แท้
มันไม่ใช่กระติกน้ำแข็งเราด้วยนี่พี่พิมพ์
ของพ่อปู่มั้ง
ใช่ ใช่ ใช่
อันนี้ของพ่อปู่
มันผสมยาเพิ่นอยู่เพิ่นว่านี่ล่ะ
เพิ่นมาทำกับแม่ยาเพิ่น
โอ้ ก็ยังว่าอย่าเต็มรถนะยาย อย่ามีข้าวของ นี่อันหนึ่งก็มีสมบัติของสองตายาย
อุ้ย เบิ่งสุดกีฬา
กางเกงเสียเขาพอเสียพอ
นี่ก็ผ้านี่นะ สามผ้าด้วยจ้ะพี่น้อง สามผ้ากับมวลซืน มวลซืนหัวแซว
ผ้าอย่างเดียว
มวลซืนหัวแซว
มันใช่ที่
อันนี้แม่
ข้าวจักหน่อยแต่มึง
ผ้าผู้เฒ่าจ้ะอันนี้ผ้าผู้เฒ่า
ยายจะกินข้าว
มีหลายผ้าไหม
เอาอันนี้มันหนึ่งไก่ดิ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
พุ่นต้ม
มาพ่อมา
สามผ้าเลยพี่น้องสามผ้า
ต้มน้ำหนึ่งไก่ไหมน่ะ พุ่นต้มแม่เบิ้ง
<laughs> สดหนึ่งไก่ดิ
รสหนึ่งไก่ไหมพุ่นแม่ต้มไห้ม
โอ
ไอ้ยา
โอ้ยอิ่มละ
สมมติเขาสิกินเองเขาเปิดเพลงเลยถ้าเพลงอยู่หันบ่มวนมาเอาเพลงแม่เด้อให้มวน
ท้องสิแตก
บักละ
แม่นสูนี่บ่ได้
เพลงแม่มวนเด้อเพลงนั้นบ่มวนน่ะ
เอ๊ะมองขึ้นกันเลยล่ะ
ได้บ่ล่ะ
มื้อแรกนอนเลี้ยงจากนี่มานี่แล้วนี่
สู่ลำโพงแม่บ่ได้บ่
เธออย่าแตะ ยาวมานี่แล้วนี่ หนึ่งสั้นสองสั้นนี่ครอบครัวนี่
อะไรเนี่ย
มวนซืนหัวแซวจ้ะพี่น้อง
ได้หิวเขา
ข่อยก็หิวคือกัน
แบบ
ถ้ากันกินจะเขาต้องมือเจ้านี่
ยายก็บ่ยอมกินจังได
เขาคู่กันน่ะละตั้มกันน่ะละ นี่พักยาเนี่ย
เดี๋ยวจะแซ่บอยู่ค่ะลาบ
เขาต้องกินก็บ่กินจะค่ำนะ
ไก่
มันติดคอแล้ว
มวนซืนหัวแซวจ้าพี่น้องค่ะเอาละจ้า
ไม่ได้หรอกกินไม่ได้ครับ
พาพี่น้องทั่ว พี่น้องเนาะค่ะเนาะ
กินไม่ได้
จับได้ เอาได้บ่
เอามาแบ่งอีกตัว
ยกไปทางนั้น
เอาแม่เอาจานแม่น่ะจักไปนะ
กินข้าวกินน้ำพี่น้องป้องไปร่วมญาติกัน เทศกาลสงกรานต์เนาะจ้ะเนาะมาแต่ทางไกลมาพ้อกันแล้วค่ะพี่น้อง มาแล้วก็ม่วนหลังจากจบเทศกาลแล้วก็ตั้งพี่น้องก็ต้องเมื่อกลับไปสู่โหมดทำงานค่ะ
หนึ่งไก่ อันนี้หนึ่งไก่หนึ่งต้มไก่หนึ่งลาบ
อันนี้กินบ่ได้สิย่างวนไปวนมา <laughs> กินบ่ได้แน่ยายไว้กับยายติ๋มกินข้าวปุ้นผู้ละถ้วยใหญ่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
วนไปวนมา
กินไม่ได้ครับ
เด้
เดี๋ยวติดคอ
เอาหนึ่งไก่เดียวใช่ป่ะ
อันนี้ผ้านี่ก็บ่มีผู้กิน
หมดแล้วหมดแล้ว
นึ่งไก่นะจ๊ะ
เอาละจ้า คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะ คลิปหน้าพบกันใหม่สองเราฟังจ้า คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า
ดีจ้าก่อนแล้วดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้าแล้วดีจ้าโอ้ยน่ารักเอ้ย
จ้าก่อนแล้ว